คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่พาน้องไปขอโชคขอลาภกับปู่เขาใหญ่เด้อครับผมบ่ได้ไปขอโชคขอลาภกับปู่หลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปู่ก็อาจยากอยู่ครับผมบ่อยากไปรบกวนปู่ครับผมงวดนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปขอโชคขอลาภกับปู่เขาใหญ่เด้อครับผมจังใดก็ลองเอาแนวทางของเลขปู่เขาใหญ่ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมงวดวันที่สองพฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะปู่จะให้ตัวใดมาครับผม ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่เขาใหญ่อ่าแอดมินก็มาเชียร์ก็ขออ่ากราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปขอโชคขอลาภกับปู่เขาใหญ่กันเลยครับ ปู่ครับ
เออ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่เขาใหญ่เด้อครับผม
<laughs>
เออ
ปู่กราบนมัสการค่ะ
ครับ เออเอาโชคดีโชคดี
ปู่อันบ่ได้อันลงให้ลูกหลานหลายงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
อืมเอาเอาเอางวดนี้เอาไปเลยเต็มเต็ม
ค่ะ
ครับ
อันตั้งแต่บ่ทันได้บ่บ่ได้ตามนั่นเข้าดีบ่ค่ะปู่
แล้วก็เข้ามาสองงวดนี้เต็มเต็มเลย
นั่น
ทั้งบนทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
โอ้เสียดาย
อืม วันที่แล้วมันก็เขาก็อ่านกันจำนับเนี่ยห้าแปดแปดห้า
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งเก้านำข้างบน
ค่ะ อัน
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
พี่น้องพี่น้องเพิ่นสิว่าเป็นหยังคือบ่โทรหาปู่
เออ
ปู่เพิ่นบ่ว่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
มันบ่ค่อยว่างงานช่วงนี้บ่ค่อยว่างเลยตั้งแต่เดือนเมษามาเดือนเมษามาเนี่ย
ครับงาน หลายนะปูเนาะ
อืม งานหลายแด่ยังแด่มันมีโรคโรคภัยไข้เจ็บก็หลาย
ค่ะ
คนมันติดโควิดก็หลายในหมู่บ้านนี่ก็หลาย
แม่นอยู่ค่ะปู่
อืม เอาเด้องวดนี้เด้อ
ครับปู
ค่ะ
เออ
เอ้า
งวดนี้มันมันสิมีทั้งเบิด คือว่า ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเด้อ
ค่ะ
ครับปู
งวดนี้มันสิเด่นศูนย์กับสามเด้อเลขเด่น
ศูนย์กับสามเลขเด่น
เออเลขเด่นมันต้องมา บ่บนกับล่างล่ะเพิ่มๆมันสิออกศูนย์สามสามศูนย์นำ
โอ้ เผลอๆมันสิกอดกัน
เออมันสิกอดกันแล้วมันก็สิมี
ค่ะ
มันก็สิมีอ่า หกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหก ปู่อันแยกล่างบนให้พี่น้องเพิ่นแหน่ค่ะปู่
ไอ้ศูนย์ตัวเดียวแล้ววิ่งบน
ศูนย์ตัวเดียววิ่งบน
เออ
วิ่งบนศูนย์ตัวเดียว
อืม
วิ่งบนศูนย์ตัวเดียวมันมันเข้ามาสี่งวดเราตัวเดียวข้างบนนะ
โอ้
ตัวประกบบัดนี้ปู่
บน เออบนบนตัวเดียวมันเข้ามาสี่งวดแล้วเนี่ย
โอ้ครับ
อืม ปู่ศูนย์นี่ ปู่วิเคราะห์ออกมาแล้ว ปู่ว่ามันสิไปร้อยสิบหน่วย ตัวใดสิคือกว่าค่ะปู่
บ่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 มันสิอยู่บ่สิบกว่าหน่วยละ
โอ้ มันสิบ่ไปร้อย
บ่ไปลอยดอก
ไปร้อย
อืม
เออข้างบนงวดที่แล้วมันก็ได้เก้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เอองวดก่อนไอ้งวดก่อนได้แปดตัวเดียวเลยงวดก่อนที่มันออกหนึ่งแปด
ค่ะ แม่นอยู่ตัวนั้นเพิ่นก็ปู่ก็ยังให้เจ้าหลักร้อยก็ยังเข้าเลยเนาะ
อืม เออ
ครับ
เอองวดงวดงวดนี้งวดนี้มันได้ศูนย์
ศูนย์มันสิไปได้
อืม
สิบกับหน่วย
ปู่
แล้วก็
สิบกับหน่วย
ไอ้สองสองตัวนี่มันจะมีนะมันจะมีเก้าหกหกเก้า
บนบ่ครับ
แล้วก็เอ่อแล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แค่นี้ละมันมีอยู่สามหาง
อ๋อ แต่ว่าเก้าหกนี่กันบ่ปู่
ฮะ
หกเก้าเก้าหกนี่กันไว้เนาะปู่เนาะ
บอกกันแล้วปู ปูว่าสิเล่นหกเก้าว่าสิบ่เล่นเก้าหกเนี่ยมัน
อ๋อ
อืม
หกเก้า
เออ
มันบ่ติดเลขวิ่งเราเนาะปู่
แต่ว่า เออแต่ว่ากลับไว้จังไรก็ดีแต่ปูสิเล่นหกเก้าอะหลายหลาย
หกเก้าค่ะ
อืมแล้ว ข้างบนน่ะมันต้องเนี่ยตรงมันมีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นั่นเนี่ย
ศูนย์ โอ้ มันสิมาอีกบ่ปู่ <laughs>
บ่บ่ฮู้มันได้ยังสั้นเดีย
โอ้
มันได้ตามยังสั้นมันมีหนึ่งศูนย์กับสามศูนย์ศูนย์สามแค่นี้ล่ะหวยที่มีสามหางกลับเอาเป็นหกหางเนี่ย
ครับ
อืม ค่ะ บนเด้อค่ะท่านผู้ชม
เออเออตัวมาที่บน
ค่ะ ล่างล่ะค่ะปู่บาดนี้
ก็นี่ล่ะมันมีแค่นี้ทั้งบนทั้งล่างเพราะเผื่อมันมาทั้งบนทั้งล่างนะ
โอ้
โอ
ปู่จัดให้สามหาง
้
งวดที่แล้วมันก็มีไอ้แปดห้าห้าแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ค่ะ
โอ้ ครับผม
อืม
คันพี่น้องเพิ่นอยาก อั่น ถามเด้ปู่ว่าล่างนี่ ปู่สิให้พี่น้องวิ่งตัวใดค่ะ
ล่างบ่ใครแน่ใจมันบ่ บ่ใครนั่นแต่ว่ามันก็ มัน แต่ปูว่าศูนย์กับสามเนี่ยมันมันต้องมา
อื
<laughs>
ม มันเป็นพระเอกงวดนี้
เออ ครับผม หาคู่จับใส่เลยครับผม
เออ
ศูนย์กับสาม
แต่ข้างบนเนี่ยมันบ่พลาดดอกศูนย์เนี่ย
อืม
ครับ
นะวิ่งบนนะถ้าวิ่งก็วิ่งบนนะศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
ปู่เน้นบน
เออมันมันได้แค่นี้
หกเก้า
เออ
หกเก้าเก้าหกอีกตัวหนึ่ง
เออ
ศูนย์หนึ่งนี่เอาบ่ค่ะปู่
ศูนย์หนึ่งก็เอาเนี่ยศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เอา
ศูนย์หนึ่งก็เอา
ศูนย์เนี่ย
มีสามหาง
เพราะว่ามันมันมันเกี่ยวกับศูนย์มันก็มีอยู่แค่นี้นะ
อืม
ไปได้ซ้ำนี่แล้วปู่
ไปได้ซ้ำนี่
โอ้
สามตัวว่าจับบ่ครับผม
สามตัวพอจับมันมันจับยาก
<laughs> พ่อรองก็บ่จับคือกันปู่
อ๋อ
ระวังหางนี่เด้อระวังมันจะเป็นตัวนี้เด้ออะไรถ้าเป็นข้างบนเด้อ
<chuckles> ค่ะ
ถ้ามันเป็นศูนย์มาเนี่ยอาจจะเป็นยังวันที่แล้วมันเก้ามานี่มันจะเป็นที่มันมัน วันที่แล้วมันเก้าหนึ่งเก้าหน้าหนึ่งวันนี้ย่านมันจะเป็น ไอ้ศูนย์สองศูนย์เนี่ย
ศูนย์
อ๋อ
มันจะย่านมันหามคือเก่า
ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์
เออ
โอ้ มันเอาสองไว้กลางติปู่
เออเอาเอา เอา หรือเอายังสี่ก็ได้เอาศูนย์ศูนย์สองศูนย์น่ะ
ครับผม ศูนย์
เอาสองไป เอาเอาเอา หรือว่า
ถ้าจะเรียนสามตัว
<laughs>
สองศูนย์สองก็ได้
อ๋อเอาศูนย์ไว้กลาง
เออแต่ว่าศูนย์มันมาแห้งคือเก่าของเสีย
เอา ค่ะ
เก้าเก้ามันต้องมีสองตัว ที่นี่ศูนย์น่าจะมีสองตัวคือศูนย์สองศูนย์ห้า
อื
หรืออาจจะเป็นศูนย์ศูนย์สองศูนย์ยังไงนะปู่เนาะอาจจะมีสองตัว
ม
แต่ ที่กำไว้แค่นั้นละ
ครับ
ค่ะ
หางเดียวไอ้สามตัวมันจะมีเลขเบิ้ลแบบนี้ย่านที่ออกเบิ้ลออกหามอีก
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าศูนย์มันเด่นน่ะเอาเอา
โอ้ยอย่า
แล้ว
อย่าหาบอีกเถอะ
มีแค่นี้เด้อ
ปู่อย่าหาบอีกเถอะงวดนี้
เออมีแค่นี้เด้ออ่า
ค่ะปู่
อ๋อปู่ครับผม
เออเอาโชคดีโชคดีจ้ะ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
เออเจริญสุขสาธุ
อ๋อครับพี่น้องครับผม กะ งวดวันที่สองพฤษภาคมตามมาให้พี่ให้น้องเด้อครับผมปู่เขาใหญ่นอนน้ำเชี่ย
ค่ะ
ครับผมปู่กับ ให้สามหางเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง ศูนย์มาแห้งครับผมสำหรับเลขบน แต่ว่าเลขปู่สามหางนี่ไปทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผม
ค่ะ
ครับก็มี ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็ หกเก้าเก้าหกครับผม
ค่ะ
ครับกลับนำเด้อครับพี่น้อง บนล่างเนาะสำหรับอันอ่าในคลิปนี้เอดมินก็มาเชียร์เดินทางไปซื้อกับเขาวเด้อครับผมเพราะว่าติดต่อปูหรือว่าปูว่างตอนนี้พอดีครับพี่น้องก็เลยต้องอัดเทิงรถเด้อครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัย ครับอาจสิตาลายจักหน่อยเด้อครับผมครับ
ค่ะ แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าอย่าอัด
ครับ
อั่น ตอนขี่รถเด้อนำเชียร์มันลายตา
ครับผม เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมนำแนวทางเลขปู่เขาใหญ่ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ